ครับผม กราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม มื้อนี้เป็นเช้าวันที่ 10 เนาะ เดือนธันวาครับผม ปี 65 หลังจากที่ได้มาปักเบ็ดไว้เมื่อคืนนี้เนาะครับเนาะ ผลประกอบการก็พอมีโตแล้วครับผม โดยการใส่เหยื่อเขียดเนาะครับเนาะ เฮาสิปักถิ่มไว้เนาะ บัดนี้ยามกลางเว็นมาลุ้นกัน นี่ครับ สิเป็นเหยื่อเขียดแบบนี้เนาะ สิปักถิ่มไว้นะครับ ลุ้นกันยามเช้าๆ ว่ามันสิมีปลาช่อนเฮาเนาะ ปลาค่อเฮามากินเนาะ ยามกลางเว็นเนาะพี่น้อง นี่ครับ สภาพหมายก็เป็นหมายที่ผมใส่ข่ายใส่หยังตอนนั้นแหละครับ เป็นสวนของพี่น้องเพิ่น ชาวบ้านเพิ่นเนาะ เพิ่นทำการเกษตร ปลูกผักปลูกหยัง กะนี่แหละครับ แถวนี้ก็บ่ค่อยมีโตครับผม เบ็ดก็คือเก่า ครับ ก็ได้มาสามโตครับมื้อนี้ แต่ว่าก็เดี๋ยวสิเปลี่ยนมาเสียบลงต่ำๆ เนาะครับเนาะ บัดนี้ หลังจากที่มาปักไว้เมื่อคืนนี่ เช้าเฮาก็มาเบิ่งมายามแล้ว ก็เดี๋ยวตอนสักตอนค่ำสิมาเบิ่งอีกรอบครับผม เหยื่อตัวใดที่เหลือเฮาก็เก็บไว้เนาะครับเนาะ บ่ได้เก็บกู้ เผื่อยามกลางเว็นมันสิมีปลาช่อนนะครับเนาะ มากิน มักมากิน ใส่เบ็ดบ่หลายครับผม ใส่เบ็ดประมาณสัก 20-30 คันนี่แหละ นี่ครับ เขียดก็ยังเหลือครับนี่ ก็ยังดิ้นแดวๆ อยู่นี่ครับ นี่ครับ ผลประกอบการของมื้อนี้ครับ สามตัวใหญ่ๆ ครับผม ปลาช่อนไซส์โลตัวหนึ่งครับผม ประมาณโลกว่าๆ พุ้นล่ะครับ โล 2 พุ้นละ แล้วก็มีไซส์ประมาณ 3 ขีด แล้วก็ปลากดประมาณตัว 2-3 ขีดตัวหนึ่งครับ สภาพหมาย ครับผม ฝากพี่น้องซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องอีสานฟิชชิ่งเฟมิลี่ในเด้อครับผม แล้วก็ทางเพจของอีสานฟิชชิ่งครับผม สำหรับผม น้าโต้งอีสานฟิชชิ่ง มื้อนี้ขอลาไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีปีใหม่ ขอให้โชคดีโชคหมาน ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอจากลากันไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ